ทุกคนครับวันนี้ผมเข้าไปในป่าป่าหนึ่งมา เขาจะมีกล้องให้ส่องดูสัตว์นะครับ สัตว์พวกนั้นก็คือช้างนี่เอง ช้างป่ามันอาศัยอยู่กับคนได้ยังไง ทุกคนเคยได้ยินซาฟารีเมืองไทยไหมครับ ใช่ครับ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติกุยบุรี ที่นี่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถเข้ามาชมสัตว์ป่าได้นะครับ ใช้เวลาเดินทางนะครับ จากหน้าอุทยานนะครับ เข้ามาข้างในประมาณ 20 นาทีถึง 40 นาทีครับ แล้วแต่การหยุดพักชมข้างทางนะครับ ที่นี่มีสัตว์ป่าที่ออกมาให้เราเห็นนะครับ อย่างเช่น ช้าง กระทิง แล้วก็วัวแดงครับ ที่ทุกคนเห็นตอนนี้จะเป็นจุดพอยต์สำคัญนะครับ จะเป็นผาเอาไว้ดูสัตว์นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าผาชมสัตว์นะครับ เป็นลานกว้างๆนะครับ ทุกคนสามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็สามารถส่องสัตว์จากผาลูกนี้ไปอีกผาลูกหนึ่งได้ตามสบายใจครับ จะเป็นลานกว้างๆสำหรับจอดรถกระบะที่จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวเข้าชม สามารถรองรับคนได้เยอะอยู่เหมือนกันครับ ช่วงกลางวันจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าชมเยอะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวไทยก็จะมาเป็นช่วงเย็นๆครับ
พี่ต้องเคยไปถ่ายบ้างปะเห็นในวีแล้ว
แดดไม่ร้อนมาก ใครอยากเข้าชมก็สามารถติดต่อพี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เลยครับ เพื่อจะได้จองวันและเวลาเข้าชม ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกนะครับ